สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนเดินเข้าสวน ดูหลาย ๆ อย่างในสวน อันอย่างแรกจะพามาดูก็คือ มาดูต้นสตอเตี้ย ทำมา 2 ปีนะ 2 ปีแรก ๆ ก็ทำ คือตัดต้นมัน ตัดตั้งแต่กิ่งนี้ พอตัดกิ่งนี้เสร็จ แล้วก็มันก็แตกกิ่งขึ้นมา พอแตกกิ่งตรงนี้ แล้วตรงนี้มันจะเป็นกิ่งใหญ่ เราก็ตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้ แล้วก็มันก็จะมาแตกตรงนี้ แตกตรงนี้อีก พอแตกตรงนี้พวกนั้นจะเป็นกิ่งเป็นแขนงมันนั่นแหละ เป็นแขนงของมัน แล้วก็กลายเป็นว่ามันจะเป็นพุ่มอย่างนี้ แต่เสียดายเนาะ ไอ้เสียดายที่ว่าเนี่ย เป็นการเสียดายที่ เป็นสตอที่มันไม่มีแสงแดด แต่ถ้าเกิดมีแสงแดดนะ สตอต้นนี้มันจะมีลูกแล้วค่ะ น่าจะมีลูกแล้ว แต่มันไม่มีแสงแดดไง เพราะแดดมันคุมไปเลย ทีนี้มันก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนกับต้นกระถิน แต่ถ้าเกิดว่ามันมีลูกเราก็เกี่ยวแกะเอาได้นะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมังคุดค่ะ ต้นมังคุดนี้เราปลูกไม่ให้น้ำเลยเนาะ ปลูกลงไปไม่ให้น้ำ ถ้าปีไหนเราให้น้ำ เราก็จะให้น้ำทุกปี อันนี้ก็ 2 ปีนะ แล้วพอหน้าฝนเขาก็จะแตกอย่างนี้ พอหน้าแล้งเขาก็จะสต็อป ไม่แตกไม่โต แต่พอว่ามันโตแล้วมันก็จะแข็งแรง รากจะแข็งแรงเนาะ ปลูกอะไรบ้างหลายอย่างอยู่เนาะ หลายอย่าง อันนี้จะเป็นไม้ยาง ไม้ยาง ไม้แดงผสมไปในสวนเนี่ย อันนี้ก็จะไม้ยาง ตัดยางอยู่ช่วงนี้ ไม้ยาง แล้วก็ไม้แดง ปลูกตามร่องยาง ปลูกไปเถอะนะ ทำเกษตรแนวนี้ ปลูกทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากิน กินทุกอย่างที่เราปลูก แล้วก็ผลลัพธ์เหรอ ผลลัพธ์เวลามาสวนก็จะได้เก็บผักนู่นนั่นนี่ อย่างชะอมชะเอมอะไร แล้วก็ปลูก แล้วก็ได้กินมันอยู่ค่ะ อย่างต้นไม้พะยอมเนี่ย เขาบอกว่าเวลาดอกมันจะหอมใช่ไหม มันยังไม่ออกดอก แต่ถ้าเกิดว่ามันโตขึ้นเป็นต้นไม้เศรษฐกิจ เขาคือเขาจะเอาไปทำเรือ แต่ต้นกล้วยต้นนี้เห็นไหม ต้นกล้วยต้นนี้ เนี่ย รอบหน้าจะมาตัดกล้วยค่ะทุกคน กล้วยหอมดิบนะ ข้างบนนี้กล้วยหอมดิบ เราก็ปลูกใกล้ๆกันก็จะเป็นกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้านี่ยังไม่แก่เนาะ ว่าประมาณนี้ และตรงนี้เราก็ปลูกทุเรียนเห็นไหม ต้นนี้ก็จะปลูกทุเรียน ปลูกมิดต้นนี้ ปลูกมิดเป็นทุเรียน เป็นทุเรียนน่าจะเป็นพวงมณีนะ ต้นโตแล้วด้วย สวยด้วย ประมาณนี้เลยนะ ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามารับชมในสวนเกษตรผสมผสานปนๆกันไปค่ะ อาจจะมือสั่นหน่อยในการทำคอนเทนต์หรือว่าเล่าสู่กันฟังในการทำคลิปวิดีโอ แต่ว่าอยากสรุปว่าทุเรียนปลูกเถอะ ปลูกแล้วมันสร้างความสุข มันได้ดูมันนะคะ แล้วก็อย่าคาดหวังเกินไป เพราะว่าทุเรียนถ้าเราไม่มีเวลาดูอ่ะ เขาจะอ่อนแอนะคะ ถ้าเราปลูก เราต้องมีเวลาให้มัน ขอบคุณและสวัสดีจ้ะทุกคน